สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ มื้อนี้นะคะ ที่จริงอ่ะลิ้นนัดเช้นจังกับทางอันน้องมุกน้องมิ้นไว้นะคะ กับทางทีมงานกกแต้ละว่าสิพากันไปหานะคะว่าสิไปกินข้าวป่ากันคือเก่าละบ่ได้ไปไสเนาะไปหงไปห้างก็ไปบ่ได้เด้อค่ะ ช่วงโควิดก็สิไปน้ำไฮ่น้ำนาน้ำป่าน้ำเขาพุ่นละ แต่ว่าแก้มหอมสวัสดีค่ะ แม่ว่าแม่จะไปหาพี่มุกพี่มิ้นไงลูกวันนั้นที่นัดกันไว้ใช่ จริงๆอ่ะนัดไว้แล้ว ก็อยากให้ไปแหละ แต่หนูดูสภาพสิเดี๋ยวลินจะให้ดูสภาพนะคะ สภาพ นี่ค่ะ สภาพตอนนี้คือฝนตกนะคะ ฝนตกจ้ะพี่น้อง โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งไหนห่าง <laughs> สวัสดีค่ะยังต๊อก
สวัสดีครับ
ป๊าดเตรียมตัวไว้แต่เช้าคุณบ่
เออ
ตื่นได้ตีใดเจ้าอ่ะ
ตื่นตี 5:30ครับ
ตีโอ้เราเตรียมชุดด้วยค่ะเด้อโอ้รอกระมูเลยว่ะ
คือฮอดน้องมุก
<laughs> ตื่นแล้วแต่ตี 5:30ป๊าดอาบน้ำเตรียมตัวแต่งตัวแต่เช้าแล้วติเดียว
แม่นครับ ก็คือว่าเฮียว่าเดี๋ยวปัดกวาดทำความสะอาดเดี๋ยวสิให้ทิปว่าซั่นผมว่าบ่สำคัญเลยทิป
เออ โอ้เราปัดกวาดทำความสะอาด
ผมอยากได้น้องมุกมากกว่า
อยากได้น้องมุกโอ้ยถามเขาหรือยังเขาอยากได้อยู่บ่เขาอยากได้เขาอยู่บ่
เออ เพิ่นบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังครับ
นะคะ
บอกน้องมุกว่าอ้ายนั่นเอาไว้ทีหลัง
โอ้ เออจ้า
จั่งใดอ้ายก็หอบใจไปโซเจ็บอยู่แล้ว
<laughs> โอ้พี่จ้อนายห้างเราแต่งตัวหล่อมากเลยนะพี่จ้อดูดิทั้งถุงเท้า
ตื่นแต่เช้าแต่งตัว
ลิ้นเห็นอยู่เมื่อเช้านี้ลิ้นมาเก็บผ้าลิ้นว่าฝนตกก็เลยมาเก็บผ้านะคะแล้วเห็นยังตกปะเถอะเราก็ใส่เสื้อแขนยงแขนยาวก็แต่งตัวรอแต่เช้าแท้
อ่า
เราว่าไม่ได้ตื่นเต้นดอกแต่ว่าเราไปซื้อครีมซื้ออย่างไว้ท้าแต่เมื่อคืนนี่เด้
เออ
ไปซื้อครีมมาท้าเขาก็บ่กินเด้ต้องเสริมรอว่าสันว่าข่อยต้องรอต้องดูดีเด้มื้ออื่นสิไปหาสาวๆน้องเขาบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่าข่อยต้องดูดีไว้ก่อนว่าสันว่า
<laughs> แม่นครับ
อ้าว
ผมต้องดูดีไว้ก่อน
นะคะเมื่อเช้านี้เราก็จีหนังแต่เช้าบ่เด้ลิ้นก็ว่าถามอยู่เจ้าดังไฟเฮ็ดหยังจีหนังกินเตรียมพร้อมเห็นไหมพี่โจ้สวัสดีค่ะพี่โจ้สวัสดีค่ะน้องแทน
แม่น
เห็นไหมนายห้างเขาจะไปไหนมาไหนเขาเตรียมตัวแต่เช้าทำไมตื่นกันตีไหน เมื่อกี้นี่ตอนนี้กี่โมง
ผมตื่นตอนไหนห่างเขาไปนอนครับ
ตื่นมายังไงเอาเจรถไปเชื่องมาซ่อนแล้วมาซ่อนนี่อ้อมมาเส้นมวนมาหัวดอน
เออ อ่ะ
ตอนนี้ย่างไปเป็กเอามาเซ็นย่างไปเป็กเอิญมามาพร้อมมานี่กอดกันทั้งหมดนี่
โอ้ โอ้เอาลูกอีหมูหวานมาน้ำบักดำมาค่ะบักดำ
เนี่ย เอามาพร้อมเลย
เสียงกุญแจเลยมัน
โอ้เสียงกุญแจได้ปะ
ได้ครับไปส่ง
เออ เอาเธอเอากุญแจไปซ่อนเหรอเมื่อคืน
นะ
เธอเอากุญแจไปเสี่ยงดีดิแจมอไซค์
เสียงว่าจักอยู่มันเคลื่อนชิ้นใหญ่
ฮะสินไง
มันเคลื่อนชิ้นดับชิ้นใหญ่ครับมันจะขึ้นทั้งคนชิ้น
อืม
ได้เอา
ยังตอกอ่ะ
ไปเสื่องอะไรยังไงครับแม่น มันขึ้นกาแฟ
มันไล่พี่เน่งออกเลยพี่เน่งออกเลยมันไล่
มันขึ้นกาแฟไฟเอาเรียนนักเลงแล้วมาขึ้นเนี่ยเอากุญแจไปเสื่อง
เอาไล่ไล่พี่เด็กออก
ไล่พี่เน่งออก
ไล่ตอนไหนล่ะ
เที่ยวข้าวชิ้นใหญ่
ลึกๆแล้ว
เตี๋ย
ขึ้นออกกลางเลย
พี่เน่งถือกระเป๋าดึกๆโอ้ลาออกอะไรวะ กระเป๋าไปเลย
แล้วไปใส่ที่ไหน
นอนอบตกัน
เอ้าอีหลีบ่
ระหว่างกัน ไปนอนใส่กันอะไรมาแต่ว่าเราหน่อยใจได้ห่างไรเราออกก็ถือกระเป๋าออกมา
เอาละ อ๋อเอาแต่ว่าอยู่นี่อยู่แม่นบ่
ไม่อยู่หรอกครับ
ฮะ
แต่ได้ห่างไรออกเนี่ยได้ห่างมันสินได้ห่างขึ้นเมื่อกี้
เอาอีหลีเตี๋ยวเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าเป็นจั่งใด
เอาบักดำมากกว่า
ผมก็รู้เรื่องหรอกผมกับแพทกันนั่งนิ้วข้างนอกเนี่ย
อืม
เราเมาเราขึ้นเราก็ไปไล่ พี่เน่งออก
อืม
พี่เน่งเก็บกระเป๋าออกมาเลย ว่า
อืม
เนี่ยเมื่อไรคอยออกก็ว่าฉัน
อืม
อีกพวกผมพาบักดำมากกว่า